วันนี้มี 3 ข้อดีนะในเรื่องของการลงทุนในช่วงที่ทรัพย์นั้นล้นตลาดมาฝากกันค่ะ ข้อดีอันแรกก็คือเป็นเรื่องของราคานั่นเอง วันนี้ราคานะคะก็จะบอกว่าเป็นราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาด และบางครั้งนะคะต่ำกว่าราคาจริงอย่างมากเลย เพราะว่าทรัพย์ล้นตลาดนะคะสามารถทำให้ราคานั้นมันต่ำลงสุดๆนั่นเองนะคะ นั่นคือข้อดีข้อแรก และข้อดีข้อที่ 2 ก็คือว่าเป็นเรื่องของที่นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีทรัพย์ล้นตลาดทรัพย์จะมีคุณภาพเยอะมากๆนะที่เขาเรียกว่าเรานะสมมติว่าเป็นนักลงทุนเนี่ยสามารถเลือกทรัพย์ได้แบบง่ายมากเลยในช่วงนี้เพราะว่าทรัพย์ล้นตลาดนั่นเองนะคะ และข้อที่ 3 เป็นเรื่องของวันนี้ทำเลที่ตั้งต่างๆก็จะเป็นทำเลที่ดีๆด้วยนะคะทรัพย์ดีราคาดีและทำเลก็ดีด้วยนี่คือ3ข้อดีในช่วงนี้ของการลงทุนเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัดสินใจลงทุนในช่วงนี้ก็จะเห็นว่ากำไรตั้งแต่ซื้อเพราะราคาต่ำกว่าตลาดมากจริงๆนั่นเองและได้ทรัพย์ในราคาที่เขาเรียกว่าโอ้โหนะคุ้มค่าที่สุดและทำเลที่ตั้งก็เป็นอะไรที่เลือกได้ดีที่สุดด้วยนั่นเองนี่คือนะ3ข้อดีของการลงทุนในช่วงที่ทรัพย์ล้นตลาดนะคะควายก็นำเคล็ดลับความรู้ดีๆมาแบ่งปันกันในทุกๆวันก็ฝากติดตามกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะและวันนี้ถ้าท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนหรืออยากเรียนรู้เรื่องการลงทุนสามารถไปติดตามควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะคราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีๆมาแบ่งปันติดตามกันนะคะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ